ขอบคุณค่ะ
ไป ดูหนังเสร็จแล้วนะครับ ดู Beekeeper ไปแล้ว ก็โคตรมัน หนังบู๊แหละ เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะฮะ เมนหลักๆวันนี้จริงๆจะไปร้านเพื่อน ไปกินข้าวดีกว่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เป็นรีวิวร้าน ของเพื่อนในวันนี้นะครับ มาทางเลียบด่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องยูเทิร์นผ่านตรงเดอะคริสตัลไปก่อน ยูเทิร์นมานะครับ แล้วก็มาเข้าตรงข้างๆชิครีพับลิกนะครับ ก็คือโซนโยธินพัฒนานี่แหละ ทางมันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะ แต่รับรองว่าร้านนี้อร่อยแน่นอน ถึงสามแยกไม่ใช่สามแยกสิ <laughs> มันเป็นทางเลี้ยวปกตินี่นะ ก็เลี้ยวตามทางไปเลย โซนนี้กลุ่ม ผู้ใช้ชีวิตกลางคืน หรือนักดื่มน่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่า ดูแล้วมีหลายร้านอยู่ <laughs> ถ้าใครเคยมาแถวนี้แล้วก็ แนะนำบอกกันได้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง พอเข้ามาแล้วกลับตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ เจออะไรล่ะ เจอซอยให้เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวไป ซอยสนามกอล์ฟนี่แหละ ตรงไปเรื่อยๆ ขับมาเรื่อยๆนะฮะหลังจากเลี้ยวมาก็เลยเซเว่น จะเรียกเซเว่นกลางซอยก็ได้นะ ขับตรงไปอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวจะต้องเลี้ยวอีกทีเราจะเจอละ
In two hundred meters, turn right.
มากลางคืนอาจจะดูยากนิดนึง
Turn right, then your destination will be on the right.
โอเค ถึงข้างหน้าก็จะเจอเป็น เป็นที่ซักผ้านะครับ ร้านซักผ้าโอเค นู่น ถึงแล้ว เดี๋ยวจะเห็นร้านแล้ว
Your destination is on the right.
นี่เป็นไง ร้านใหญ่ร้านใหญ่ ไฟสว่างโล่งเลยน่ามากันนะครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want, tell you want.
Tell you want me. Tell you, I, I can tell you want me.
ร้านกว้างขวางนะครับ ร้านใหญ่น่านั่งบรรยากาศดี ดูสิทุกคน นี่ไงถ่ายรูปได้ด้วย Good good food good life ผมเกือบพูดผิดแล้วกูเดี๋ยวดูห้องน้ำฮะห้องน้ำมีศิลปะ <laughs> กราฟฟิตี้ก็ได้นี่ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยสวยนะ สวยอยู่นะ ตัวอะไรของมันวะมาดูห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำดูสะอาดนะฮะ สวยด้วย กระจก ถ่ายรูปได้ คนชอบถ่ายรูปในห้องน้ำนี่น่าจะ work <laughs> ห้องน้ำสะอาดนะฮะ ไม่ต้องห่วงแน่นอน